ลิซ่าปล่อยรายชื่อเพลงอัลบั้มเดี่ยวชุดแรก อัลเทอร์ อีโก้ จัดเต็ม สิบห้า แทร็ก รวมศิลปินระดับโลกมาร่วมแจม สวัสดีทุกคน วันนี้เรามีข่าวใหญ่เกี่ยวกับลิซ่าศิลปินสาวไทยระดับโลกที่หลายคนรอคอย comeback เดี่ยวของเธอมานาน และตอนนี้สิ่งที่ทุกคนเฝ้ารอก็มาถึงแล้ว เพราะลิซ่าได้ปล่อยรายชื่อเพลงจากอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของเธอที่มีชื่อว่า อัลเทอร์ อีโก้ ออกมาอย่างเป็นทางการ อัลเทอร์ อีโก้ อัลบั้มเดี่ยวที่ทุกคนรอคอย อัลบั้ม อัลเทอร์ อีโก้ ของลิซ่ามาพร้อมกับ สิบห้า แทร็กสุดปังที่เต็มไปด้วยแนวเพลงหลากหลายตั้งแต่ฮิปฮอป ป๊อป อาร์ แอนด์ บี ไปจนถึงแดนซ์ซึ่งสะท้อนถึงตัวตนของเธอในมุมที่แตกต่างจากเดิม นอกจากนี้เธอยังได้ร่วมงานกับศิลปินระดับโลกมากมายมาดูกันว่ามีใครมาร่วมฟีเจอริงในอัลบั้มนี้บ้าง Future แรปเปอร์ตัวท็อปของวงการมาร่วมแจมในเพลง FXCK Up the World Megan Thee Stallion เจ้าของเพลงฮิต Savage และ ดับเบิลยู เอ พี มาร่วมฟีทในเพลง Rapunzel Tyla นักร้องสาวจากแอฟริกาใต้เจ้าของเพลง Water ที่โด่งดังไปทั่วโลกมาร่วมในเพลง When I Am With You นอกจากนี้ยังมีเพลงเดี่ยวที่น่าจับตามองอีกหลายเพลงซึ่งคาดว่าลิซ่าจะโชว์ศักยภาพทั้งการร้องแรปและเต้นออกมาได้อย่างเต็มที่ รู้จัก Future แรปเปอร์ระดับโลกที่มาร่วมงานกับลิซ่า หลายคนอาจสงสัยว่า Future คือใคร แล้วทำไมถึงได้มาฟีเจอริงกับลิซ่าในเพลง FXCK Up the World วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเขาแบบคร่าวๆกันค่ะ Future เป็นแรปเปอร์ชาวอเมริกันปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปี เกิดที่เมืองแอตแลนตารัฐจอร์เจีย ซึ่งเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องดนตรีฮิปฮอป เจ้าของ สาม รางวัลแกรมมี่และ หนึ่ง รางวัล American Music Award เป็นเจ้าของเพลงฮิตอย่าง Way สอง Sexy Wait for You และ Like That ซึ่งขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย ด้วยสไตล์แรปที่เป็นเอกลักษณ์และดนตรีที่โดดเด่น Future จึงถือเป็นหนึ่งในแรปเปอร์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวงการและการร่วมงานกับลิซ่าในเพลงนี้ยิ่งทำให้หลายคนคาดหวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่แรงทะลุชาร์ตแน่นอน อัลเทอร์ อีโก้ อัลบั้มแห่งการเปลี่ยนแปลง ชื่ออัลบั้ม อัลเทอร์ อีโก้ ของลิซ่ามีความหมายถึงตัวตนอีกด้านหนึ่งหรือบุคลิกที่แตกต่างจากที่ทุกคนเคยเห็น ซึ่งคาดว่าครั้งนี้เธอจะเผยด้านที่ดุดันมั่นใจและเต็มไปด้วยพลังของศิลปินเดี่ยวออกมาให้แฟนๆได้เห็นแบบจัดเต็ม จากกระแสที่แรงตั้งแต่ก่อนเปิดตัวแฟนๆทั่วโลกต่างตื่นเต้นกับอัลบั้มนี้และคาดว่าลิซ่าอาจสร้างสถิติใหม่ให้กับวงการเพลงระดับโลกได้อีกครั้ง เตรียมตัวนับถอยหลัง อัลเทอร์ อีโก้ มีกำหนดปล่อยเร็วๆนี้แฟนๆอดใจรออีกนิดแล้วมาดูกันว่าอัลบั้มนี้จะปังขนาดไหน ใครเป็นบลิงและชาวลินลี่รอสนับสนุนอัลบั้มนี้อยู่แล้วบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้เลย